สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษครับ EP ที่ 465 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ 465 นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลข 1นะครับ คมลึกนะครับ ต่อมานะครับเป็นสมเด็จหมายเลข 2นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับ หมายเลข 3นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับ ปี 27นะครับ หน้าตานะครับคมชัดนะครับดูนะครับ แกะลึกนะครับ หน้าตาเหมือนคนจริงเลยนะครับ ปู่หนูวัดทุ่งแหลมรุ่นศิษย์สร้างนะครับ หลังเป็นหนุมานนะครับ หมายเลข 4นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อจาดนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งๆเลยนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลข 5นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อโตวัดวิหารทองชัยนาทนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข 6นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อก้อยนะครับ วัดมหาเจดีย์นะครับนี่ครับ เหรียญเก่าสภาพหิ้งนะครับ 2499 นะครับ หมายเลข 7นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชย 2496นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเต่านะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินสภาพใช้นะครับวัดบางคลานนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นสมเด็จนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นพระคงนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับเนื้อดินนะครับ ตรงนี้ออกสีดำๆนะครับ หมายเลข12นะครับ13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ2486นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ ปี22นะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมีนะครับต่อโค้ดนะครับ ลงยานะครับไหลทองลงยานะครับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ17นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับหมายเลข17นะครับ18นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ20นะครับเป็นรูปหล่อโบราณเป็นรูปหล่อหลวงปั๊มนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ต่อโค้ดนะครับ หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ